สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทุกๆที่ เพื่อนๆทุกคน ทุกๆที่ใน ประเทศไทยในทุกจังหวัด ของบ้านเรา ทุกอำเภอของบ้านเรา ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาอีกแล้ว จากทุกครั้ง ฝนเมฆฝน จะลอยมาจากทางด้านนี้ แต่ตอนนี้ทางด้านนี้ เมฆฝนหยุด หยุด เหมือน ถูกกดดันจากทางด้านเหนือ ตอนนี้เมฆฝนลอยมาจากทางด้านนี้ ทางด้านทางทิศใต้ทิศตะวันตะวันตกเฉียงใต้เนาะ เมฆทั้งสองฝั่งลอยมาชนกัน เป็นห่วงเป็นห่วงจริงๆเป็นห่วง พี่น้องเราเนาะเพื่อนพ้องพี่น้องเราที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้ ทางบ้านเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดพ้นไหม เพราะตอนนี้น้ำที่เขื่อน ประตูบางแก้ว ที่ล้น ประตูทั้งสองบานตอนนี้ก็ได้ถูกเปิด บ้างแล้ว และน้ำก็เอ่อขึ้นมาที่คลองหน้าบ้านเรา ก็ยังไม่รู้ว่าจะผ่านสถานการณ์วิกฤตนี้ไปได้ไหม ขอเอาใจช่วย เพื่อนๆพ้องพี่น้องเรานะคะทุกที่ทุกจังหวัดในประเทศหรือทุกทุกทุกอำเภอในจังหวัดอ่างทองของเราที่ประสบภัย ประสบอุทกภัย โดนน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัย และผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะคะดูแลตัวเองกันนะคะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคน บ้านไหนที่มีคนป่วย ก็ให้รีบย้ายคนป่วย ก่อนนะคะออกจากพื้นที่ก่อนนะคะถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาบ้านคุณถูกน้ำท่วม จะได้รับการช่วยเหลืออย่างลำบากมากเลยถ้ามีคนป่วยโดยเฉพาะคนที่ติดเตียงด้วย เป็นห่วงนะคะ ขอฝากความเป็นห่วงความห่วงใยนี้ผ่านทางโซเชียล ช่อง YouTube ไปถึงเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ เนี่ยถึงจะไม่ตกแรงถึงจะไม่ตกแรงแต่ก็เขาเขาก็มาน่ากลัวน่ะเขาเมฆฝนมาน่ากลัวอยู่มืดไปหมดเลย ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานของท่านนายกอบต.ของตำบลบ้านอิฐนะคะท่านตำนงมะลิอ่อง ที่กำลัง ทำงาน เหมือนกับดูแลความเดือดร้อน ให้กับลูกบ้านของท่านขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานของท่านนะคะ สู้ๆจากลูกบ้านคนหนึ่งขอเป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน เป็นห่วงจริงๆค่ะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ ขอจบ ไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันไลฟ์หน้า ขอบคุณนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ